นี่วันนี้เรามาที่ไหนกันคะ
มาที่ซีคอนครับ
ว้าวแล้ววันนี้เราทำอะไรกันเนี่ยลูก
เรามาซื้อเสื้อวันพีชให้ป๊าป๊าครับเป็นของขวัญครับ
เป็นของขวัญวันเกิดให้ป้าเหรอไหน เมื่อกี้นี้เรายังไม่ได้นี่ ลืมถ่ายว่าจะถ่ายแต่ว่าดูยุ่งๆกว่าจะหาร้านเจอเนอะลูกเนาะ
ครับเป็นสีดำ
ใช่อ่ะไหนดูซิไหน นี่ไหนกางออกมาหน่อย กลับด้านลูกคืออันนี้ด้านนี้ จับด้านนี้จับด้านนี้ นี่ นี่ครับ ซื้อให้ใคร
ซื้อให้ป๊าป๊าครับ
ซื้อให้ป้าป๊าเนาะเดี๋ยวคราวนี้หลังจากนี้เราจะทำอะไรกัน แพ็คของขวัญกันดีกว่าไหม
นะครับเราผมจะเอาไปใส่ในกระเป๋าเป้แล้วเสร็จแล้ว ก็กลับไป วาดกล่องให้สวยงามเป็นวันเกิดของเป็นกล่องของวันเกิดครับ
โอเคกล่องของขวัญป๊าป๊าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคได้เลยปะงั้นเดี๋ยวเราเตรียมกลับบ้านกันนะ เฮ้
มา let's go เซอร์ไพรส์ วันนี้ คือวันเกิดป๊าป๊า วันนี้พวกเราจะมา Happy Birthday ป๊าป๊านะคะ ขอให้ รวยๆนะคะ ไม่ต้องทำงานเยอะ แต่ว่าขอให้มีตังค์เยอะๆนะคะ ผมรักป๊าป๊ามากเลยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆได้นะคะป๊าป๊า ผมจะมาเล่นเพลง Happy Birthday ให้ป๊าป๊าฟังนะคะ ผมจะเล่นให้ดูนะคะ Happy Birthday ครับ
Happy Birthday นะคะที่รัก เป็นคนไม่เซอร์ไพรส์เลยนะ แต่ก็อยากจะทำอะไรเซอร์ไพรส์บ้าง ซึ่งก็ไม่เซอร์ไพรส์อยู่ดี <laughs> ก็ ขอให้ที่รักมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็งานไม่ต้องเยอะ แต่เงินเยอะๆ เนาะ แล้วก็ขอให้เราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้เรื่อยๆ ดูแลลูกกันไป แล้วก็อยู่ดูแลกันไปนานๆนะคะที่รัก Happy Birthday
วู้
<coughs>
มาลองพื้น
Happy birthday to you.
ไม่ได้หาอะไร
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to โอ้ โอ้หลุดไปหนึ่งอัน
you เอ้า <laughs> Happy Happy
Happy Happy birthday
Happy นะครับอามมีอะไรให้ป๊านะ
ขอบคุณครั บ อะไรอ่ะ สมุดนักเรียน
บอกว่ามันอยู่ในนี้ค่ะ
บ้าน บ้านบวกเลข
ไม่อยู่ในนี้ค่ะ
คัดลายมือ
แม่ใส่อย่างอื่นก็ได้ค่ะ ที่เป็นรูปที่
Robot robot อ๋อ เป็นการ์ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รูปอะไรอ่ะ อ๋อ ยี่ห้อรถเชฟโรเลตนิสสันขาดตัว S ไปตัวหนึ่งโตโยต้า อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
มีอะไรครับ
ไม่รู้ค่ะ
เอา
แล้วนี่ฮุนได
ฮุนไดเอียงเอียงใช่ไหม
แล้วก็
เอาพาร์ท
เอาพาด
Volkswagen Good Cat
แคท
BMW
ฮอนด้าซูซูกิ
Honda โอเค ขอให้ป๊าป๊าอยู่มีความสุข ขอให้ป๊าป๊ามีความสุขก็พอมาอยู่ไม่ต้องอยู่ก็ได้ลูก ขอให้ป๊าป๊ามีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็วาดเค้ก
นะ Happy birthday นะครับป๊าป๊าค่ะ
นะ ขอบคุณครับ
<laughs> เป็นเซอร์ไพรส์ที่อาจไม่เซอร์ไพรส์
แล้วเซอร์ไพรส์ของป๊าป๊า
ฮะ มีอีกเหรอ
เซอร์ไพรส์ของป๊าป๊าก็คือนี่ค่ะ
อะไรเนี่ย เสื้อลูฟี
อันนี้อันนี้แบบว่าลูกเลือกเองเลยนะเดินแบบ
่
เดินหานานมากค่ะขอบอกเลย
อยู่ตลาดนัดกลางคืนมี
อ้าวจริงเหรอ
เมื่อคืนเห็น
<laughs> นะแบบเดินแบบนานมาก
ป๊าป๊าลองเลยได้ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแบบรู้ได้ไงว่าป๊าป๊าจะใส่ได้
<laughs> ไม่รู้มีไซส์เดียวครับ
ปึ๊บ
แต่ว่าชอนแบบว่าจะเอาลายลูฟี่ให้ได้ จะเอาให้ได้เลยเดินกันแบบ
ได้ไหม
หลายรอบ
สวย
สวยไหมป๊าป๊าชอบไหมคะ
ชอบ เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปซื้อดอกทานตะวันมาเพิ่มด้วย
นี่
มันจะมีวันพีซที่เป็นภาคเดโรซา
เออแต่สวยดีนะ นี่เออ
นี่พอดีเลย
มันมีแบบอีกสีหนึ่งกับสีนี้ชอนขอให้
โอเคครับ ก่อนที่
ชอนอยากให้สีนี
รักป๊าไหม
้
ฝากด้วยค่ะ
ดีมากครับป๊าป๊าก็รักโชน ไว้หาอะไรอร่อยๆกินกันวันหลังนะ
โอเค
โอเค
โอ้ ตัวหนึ่ง
ครบแล้ว
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาครบแล้วค่ะ
Happy Birthday ครบแล้วครับ